คณะทำงานหมวด 4 การจัดการของเสีย ขอนำเสนอวิธีการแยกขยะให้ถูกต้องค่ะ การแยกขยะเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ทำให้เรากำจัดขยะได้ถูกวิธีมากขึ้น ช่วยลดปริมาณขยะ ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มการนำกลับมารีไซเคิล ขยะก็จะลดลงด้วยนะคะ การแยกขยะทำได้ง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงเราแยกตามสีถังเองค่ะ ถังขยะสีเขียวสำหรับขยะอินทรีย์ ขยะเปียก ขยะอินทรีย์ คือขยะเน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เนื้อสัตว์ ใบไม้แห้ง เปลือกผลไม้ ประโยชน์จากการแยกขยะนะคะ สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพใส่ต้นไม้ แปลงผักสวนครัวได้ค่ะ ถังขยะสีน้ำเงินสำหรับขยะทั่วไป เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ถุงพลาสติก กล่องโฟม ภาชนะปนเปื้อนอาหาร ซองขนม ถังขยะสีเหลืองสำหรับขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้ว แต่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้ง แต่ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่น กล่องกระดาษ กระดาษ ขวดพลาสติก กระป๋อง ขวดแก้ว ประโยชน์จากการแยกขยะ สามารถผลิตขาเทียม ผลิตหลังคารีไซเคิล และผลิตหลอดไฟได้นะคะ ถังขยะสีแดงสำหรับขยะอันตราย ขยะอันตรายคือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัสดุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ กระป๋องสเปรย์ ถังขยะสีส้ม ขยะติดเชื้อ ขยะติดเชื้อ เช่น หน้ากากอนามัย ชุดตรวจ ATK ประโยชน์จากการแยกขยะ เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้รั่วซึมลงแหล่งน้ำหรือชั้นผิวดิน อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากในช่วงเวลานี้ คือการทิ้งขยะ โดยเฉพาะขยะติดเชื้อจากสารคัดหลั่งต่างๆ เช่น น้ำมูก เสมหะ น้ำลาย หรือเลือด ไม่สามารถทิ้งรวมกับขยะทั่วไปได้ จึงไม่ควรละเลยอย่างเด็ดขาด ปัจจุบันมีการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ด้วยตัวเอง โดยการใช้ชุดตรวจ ATK ทำให้เกิดขยะติดเชื้อเป็นจำนวนมากขึ้น ใส่ถุงปิดปากให้มิดชิด และติดป้ายทำสัญลักษณ์บนถุงทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยนะคะ